ที่ใช้ผมนี่เพราะว่าแบบแค่ประหยัดเงินเท่านั้นเหรอ
ว้า
ไม่มองความสามารถเลยเหรอ
เข้าใจไหม ก็ให้คนอื่นเขาชมเรื่องความสามารถไม่ใช่เรา
นะคะ
ถ้าหากถ้าหากว่าเราทะเลาะกันขอให้รู้ว่าเป็นเพราะเธอคนนี้เสียมนะฮะทุกคน
ว้ายน้องป๊อป
ป๊อปเมษาดูรอดู
ต้องรอดูนะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand เอามาเป็นประกันตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม ศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน เต็งหามนะคะหนูคิดว่าเขาจัดฉากมาที่เขาให้เข้าคนสุดท้าย ทีมเนี้ยยังเหมือนเดิมมะพี่โจทำชุด พี่ป้อมฟาดหน้า
รอลุ้นไม่รู้สิ แต่ว่าเด็ดคุณปอเปียต้องกรี๊ด
คุณพ่อน้องพอ ดูนะคะว่าสื่อมวลชนนางงามเนี่ยเพจไหนที่แบบว่าน่าติดตามบ้างนะคะ มาทางด้านขวามือของปอเปี๊ยะก่อน เพจนี้ก็คือไทยแฟชั่นนะคะ พิธีกรขยันมากนะคะ หัวไมค์ก็ทำแบบอย่างดีเลยนะคะ นี่ก็คือน้องพีทนะคะอุ้ยหล่อมากเลยอ่ะขอรูปคางหน่อยอุ่งๆนะคะหน้าแต่อ่างมากเลยนะคะนั่นก็คือน้องโจนะคะ นี่ ส่วนทางทางด้านซ้ายของปอเปี๊ยะนะคะ ก็คือ
โอ้ยสวัสดี
แบมบี้จากเพจว่างจัดนะคะ
ฝากหน่อยนะคะเพิ่งเพิ่งเป็นเพจน้องใหม่เนอะแม่เนาะ
ใช
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะที่เพจบ้านจัดค่ะ
่ เป็นไงล่ะน้องใหม่กับวงการนางงามแซ่บไหม
แซ่บมากมันมีอะไรที่แบบลงลึกไปแบบดีฟลงไปอีกอะค่ะ
นะคะ แล้วก็เรื่องหลาย ๆ เรื่องเราก็แบบว่าว่าไม่สามารถพูดได้
ใช่แต่เมื่อก่อนเราอะคุยได้หมดเลยกับเพื่อนแต่ว่าวันนี้เรามาลองมาทำแล้ว
นะฮะ พอมันเป็นสื่อมวลชนปุ๊บ
พูดยาก
เราพูดดูสิ
อ่า
หัวลง
รถทัวร์ลงรับหนึ่ง
อ่านะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะคะ ที่แอดมินไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้นะคะขอหัวไม้ดูหน่อยนะฮะ จอกจอกนะคะจอกจอกนางงาม ก็คือเป็นเพจที่บอกได้เลยว่าแซ่บนะคะแล้วก็เป็นเพจที่เก่งนางงามหลาย ๆ เวทีก็แม่นแล้วก็ถูกเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องมาดูโพลของจอกจอกนะคะว่าจะเก่งเวทีนี้ได้ถูกหรือเปล่านะคะ แล้วก็นี่ก็คือพี่โดมนะคะ ช่างภาพที่ถ่ายรูปนางงามได้สวยมาก นะคะ มีแบบว่าถ่ายรูปนางงามจนนางงามหลาย ๆ คนเนี่ยต้องมา follow ไอ จี เลย เป็นอาชีพที่ผู้ชายอิจฉาเยอะมาก
จริง
เพราะว่านางงามทัก ดี เอ็ม มานะคะมาหาเพื่อมาเอารูป
ใช่แล้ว
ชอบถ่ายใครมากที่สุดแบบว่าเวลาเห็นนางงามคนนั้นเดินมาโอ้โหอยากถ่ายมากเลยถ่ายสนุกที่สุดเลยอ่ะ
โอ้ยพูดยากตอบยากนะ
เอาเอายกตัวอย่างมายกตัวอย่างมา อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่สุดก็ได้เอาแค่ยกตัวอย่าง
อ่าอ่าอ่าถ้าเวทีนี้ก็ก็ปอยอ่ะเอาเอาง่ายๆน้องปอยน้องปอย
คุณปอย นางสู้กล้องใช่ไหม
ใช่นะ
รู้มุมกล้องตัวเอง
ใช่ใช่ปอยก็คือน้องน้องมหาลัยนะ
อ๋อเหรอ
<laughs> ใช่เป็นน้องมหาลัยนะที่เอ็นอ่ะ <laughs> อืม
อ่า นะคะยังน่ารักเหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิม
นะคะ ดนตรีขึ้นมาแล้ว งานกำลังจะเริ่มแล้ว สามสิบหกเข้ารอบแล้วนะคะ ซินดี้ปณิธิก็รู้ผลกันสดๆนะตรงนี้เลยนะคะ
เจ็ดสิบแปดครับ
ว้ายว้าย ว้ายรองแชมป์นะคะ ว้ายสวยคมมาก แสดงความยินดีด้วยค่ะ สวยมาก อยากได้กระโปรงน้องคนนี้มากเลยอ่ะ
หมายเลขแปดสิบเก้าครับ
ขอยืมกระโปรงได้ไหม เนี่ยหน้าเพจมาก ว้าย
หัวใจจริงๆครับ
หอมมากลูก นะคะสำหรับรีดธรรมศาสตร์นะคะ ดูเหมือนลูกคนรวยมากเลยอ่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ
อื่นแต่ดิฉันก็ยังคงชอบหน้า ของเบอร์ห้าสิบเจ็ดอยู่ ใบหน้าสวยมาก สวย อ่า อ้ายลุคแบบว่าแซ่บเวอร์
นั่นแปลว่าเหลืออีกเพียงห้าตำแหน่งเท่านั้น
เหลืออีกห้าคนเท่านั้นนะคะ
และ
คนสุดท้ายแล้วนะคะคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วแม่
หมายเลข เจ็ดสิบเก้า
ตายแล้ว
และนี่คือ สามสิบ คนสุดท้ายนะครับแต่ฮะ
มาซี่นะคะคนสุดท้าย
มีแต่ครับเพราะฉะนั้นสาว
ตายแล้ว
สุดท้ายจริงๆนะฮะไม่มีจากนี้แล้วนะครับแสดงความยินดีนะครับ
เอาไง
กับหมายเลข หกสิบหกครับ นะครับคุณสุนิปริญญานะครับและพี่ลูกเกดเมธานีด้วยนะฮะทั้งสามคนนะครับ
ก็ ได้ไปแล้วนะคะสำหรับน้องๆทั้งสามสิบคนนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการถ่ายภาพหมู่ที่ระลึกกันอยู่นะฮะ
จะมาเทรนนิ่งกับ
ก็คือถ้าคนตกรอบไปไม่ต้องเสียใจนะคะ กลับไปปรับปรุงที่เราทำผิดพลาดไปอะค่ะแล้วกลับมาใหม่ในปีหน้านะคะ
น้องๆที่เจ็ดสิบคนที่เหลือนะคะ เป็นกำลังใจให้นะลูกสู้ต่อไป เราต้องสัมภาษณ์น้องๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะขอเลือกมาคนเดียวคนเดียวเท่านั้นที่จะสัม
สวัสดีค่ะ
ปัวมากอ่ะถือไมค์
เจนค่ะ ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
สวัสดีค่ะเจนค่ะอัครจิตเจริญสุขค่ะ
คนนี้คือเป็นนางแบบที่ผ่านงานโฆษณามาเยอะแยะมากมาย
ตกรอบ <laughs> ก
ผ่านงาน็โซเชียลมาเยอะมากเลยลูก
ค่ะ ก็คง
ไปร่วมงานกับยูทูบเบอร์หลายๆคนมาด้วย
ค่ะ
เพจที่คนหล่อๆ
อ๋อดูมันดิเหรอ
ดูมันดี
อ๋อโอเค ดูมันดินานแล้ว ล่าสุดก็จะเป็นงานของยังโอม เต้นเต้นค่ะอยู่ใน เอ็ม วี ของยังโอมแสนว่างเปล่า
ก็ถือว่าเป็นคนในวงการละ
ค่ะ part หนึ่ง
อ่
ค่ะ
อวยหนึ่งต้องอวยหน่อยเพราะว่าอนาคตหนูหนูก็ต้องอยู่ในวงการนะลูก
ขอบคุณค่ะ
แค่นี้มันคือเล็กๆจิ๊บจ้อยคิดว่าเราจะเสียใจกี่วัน
จริงๆอ่ะไม่เสียใจ แต่ว่าออกมาเจอเพื่อนแล้วเพื่อนร้องไห้ เพื่อนสงสารเรา
เพื่อนบิว
ก็ก็กลายเป็นว่า เอ้าร้องไห้ก็เลยก็ก็ต้องไปปลอบมันอีกว่า โอ๊ยไม่เป็นไร แต่จริงๆอ่ะแล้วตั้งใจว่าปีนี้มันแบบว่าเปิดถึง ยี่สิบเก้า ซึ่งเราอายุ ยี่สิบแปด แล้วเราก็เลยเห็นว่าเออมันก็คงเป็นโอกาสของเราแบบ ก็คือไม่ได้คิดว่าเวทีนี้จะเปิดถึง ยี่สิบเก้า
นะฮะ
เราก็เลยเลือกที่จะลง แต่ก็เตรียมใจไว้แล้วว่าเราจะตุ๊บเพราะเด็กสมัยเนี้ยก็สวยเยอะมาก
อืม
ใช่ แล้วก็ เออ เอาหน่าถึงจะตกรอบก็ไม่เป็นไร never mind I'm okay ค่ะ
เออ
<chuckles>
เป็นถึงระดับรองมิสมิโมซา
อ้าย อย่าพูดนะ <chuckles>
ทำไมอ่ะพูดไม่ได้หรอตำแหน่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วสวยขนาดนั้น
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะถือซะว่านั้นก็คือเป็นความภูมิใจของเราอันนี้ก็แค่แค่ส่วนหนึ่ง
ใช่
part เดียวเล็กๆสั้นๆง่ายๆนะคะ
ไม่แน่อาจจะ ถ้าปีหน้าเปิดถึง ยี่สิบเก้า อาจจะมาใหม่
ถ้าปีหน้าเปิดถึงยี่สิบเก้าก็ต้องมานะ
ค่ะ มาใหม่ มาแก้มือใหม่
มาจนกว่าจะได้มงนะคะ
<chuckles> จริงๆอ่ะ จะบอกว่ารู้ว่า ยี่สิบเก้า แล้วใช่ไหม แต่ก็ยังไม่ได้เตรียมใจว่าจะลง เพราะว่าก็เหมือนคุยกับพี่เพื่อนเนี่ยแหละค่ะ แต่ก็เพราะว่าเจนเพิ่งได้ทำงานเนาะ ทำงานคลินิก
อ่า
ค่ะ ก็เลยเหมือนว่าจัดแจงเวลา พอรู้ว่าแบบอ่ะลงสามเวลา สาม สามวันก่อนปิดรับสมัคร เราก็ทำทุกอย่างเต็มที่
อืม
ไม่ว่าจะแบบจองชุด
ทำหน้าเต็มที่
ไม่มีเวลาแล้วไหมอะบวมมา <chuckles> ก็นั่นแหละค่ะ เตรียมตัวแบบทุกอย่างต้องพร้อมในสามวัน
จองชุดด้วยเหรอ
ทุกอย่างเรียนเดินก่อนจะมาออดิชั่นก็เรียนเดินเรียนพูดฝึกทุกอย่างจากก็
ชุดอะไรอะวะลูกที่หนูต้องเตรียม
หนูไปเช่าชุดถ่ายสตูดิโอไง ส่งใบสมัคร
อ๋อสำหรับ portrait ต่างๆลง่ทุนหมดไปพี่ถามหน่อยว่าถึงหมื่นไหม
ใช เกินค่ะ <chuckles>
เกินเหรอ
เกินค่ะ แค่ค่าชุดก็ เจ็ดพัน แล้ว
นี่เช่าหรือตัดเนี่ย
เช่าเช่าเช่า
ทำไมแพงจังเลย
<chuckles>
ให้มาถึงหนำเลียบหน่อยหนำหนำเลียบก็คือประกวดมิโมซาปีเดียวกับเรา
<chuckles>
แล้วก็ได้ลอง
คือ คือเราจะจับมือกันแก้ตัวใหม่ในแบบว่าปีสองพันสิบสี่
เพราะว่า เออ
เพราะว่าเราตกรอบจากเวทีนี้ไป แล้วก็ซึ่งแบบก็เตรียมใจกันมาแล้ว
อ่า
มึงจะตุ๊บเปล่าวะ กูจะ เราจะจับมือตุ๊บกันอีกเปล่าวะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ก็พอเพื่อนประกาศว่าได้เข้ารอบ
เออ
แล้วก็กรี๊ด
อ่า
เพราะจริงๆแล้วอะไม่ได้แบบว่า คือเพื่อนกันอะมันก็ต้องยินดีป่ะ อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เชียร์ แล้วก็คิดในใจแบบว่า อุ๊ย ถ้ากูไม่ตุ๊บนี่คือดีนะ เพื่อน เพื่อนเข้าแล้ว เราก็ได้เชียร์เพื่อนต่อ
อ่า
ในว่าไม่ค่ะ
เดี๋ยวจะบอกหนำเลียบว่าอะไรบ้าง
สู้ๆนะคะ ก็ต้องลดน้ำหนักนิดนึงนะ <chuckles>
ว้าย <laughs>
เป็นแม่ค้าขายยำไม่ จะอ้วนไม่ได้นะคะ
เออ
เฟิร์มได้ห้ามอ้วนตอนนี้
เออนะคะขอบคุณมากๆเลยนะมันคือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ Keep going
ไม่ได้ตรงโจทย์ในปีนี้เฉยๆปีหน้าค่อยมาว่ากันใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
อีกหนึ่งคนนะคะที่ดิฉันช็อกว่าทำไมถึงตกรอบ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ จิวค่ะ พิมพารานิมิตภาค อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
พี่จะบอกว่าพี่ก็งงว่าทำไมหนูถึงไม่เข้ารอบ เพราะว่าตอนที่หนูตอบคำถามกับกรรมการเนี่ย หนูเป็นคนที่แนะนำตัวเองแล้วก็ present ความเป็นตัวตนของหนูได้โดยที่หนูไม่ต้องจำเป็นต้องรอให้กรรมการขยี้ถามว่า
อา
ตัวตนหนูคืออะไร เพราะว่าหนูชื่นชอบในผ้าไทย
ใช่ค่ะ ก็คือจริง ๆ ที่มาครั้งนี้อะค่ะ ก็เพราะว่าอย่างที่หนูเคย อย่างที่หนูบอกได้ บอกกรรมการไปนะคะ ก็คือหนูสัญญากับผู้ประกอบการ แล้วก็ชุมชนในต่างจังหวัดไว้ว่าอยากจะมาประกวด เพื่อที่จะได้นำผ้าไทยของเขามาสู่สายตาคนหมู่มาก แต่ว่าปีนี้ก็อาจจะยัง หนูอาจจะยังไม่พร้อมในหลาย ๆ เรื่อง แต่ก็คิดว่าน่าจะกลับมาอีกค่ะ จะได้ทำให้ความฝันทั้งของหนู แล้วก็ของชุมชนคนเหล่านั้นได้เป็นจริงขึ้นมาค่ะ
อืม ที่ร้องไห้เพราะว่าเรารับปากไว้แล้วว่าเราอยากจะเอาผ้าในชุมชน
ใช
มาเผยแพร่บนเวที
่ค่ะ
และเห็นหนูบอกกับพี่ซินดี้ว่าหนูจะใช้ผ้าไทย
ใช่ค่ะ ใช่
ที่หนูอยากจะเผยแพร่มาตัดแล้วก็มาสวมใส่บนเวทีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะคือการมาประกวด
ใช่ไหม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ เราก็ต้องคาดหวังอยู่แล้วเนาะ แต่มันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องมีแพ้มีชนะ เราก็แค่ต้องรับรู้จุดที่เราพลาด แล้วก็เตรียมตัวนำไปปรับปรุงค่ะ <chuckles>
มาประกวดครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลยค่ะ
มันต้องมีครั้งต่อๆไปลูก หลายๆคนเขาก็มาประกวดกันแบบว่าสองปีสามปีนะคะ
<chuckles> ได้เลยค่ะ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาเรียน
ยี่สิบสี่เองใช่ไหมอายุ
ยี่สิบสี่ เองค่ะ
โอ้อีกยาวไกลเลยลูก หนูมามาได้อีกตั้งห้าครั้ง
<chuckles>
เพราะเขาขยายอายุถึงอายุ
อืม <chuckles>
ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจิวด้วยมากๆเลยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะทุกคน
ค่ะ
<chuckles> อย่างน้อยก็มีชุดผ้าฝ้ายจากสกลนครนะคะวันนี้ หนึ่ง ชุด
เผยแพร่หน่อย ผ้าฝ้ายสกลนครดีอย่างไร
คือปกติแล้วอะค่ะ สกลนครเนี่ยเขาจะค่อนข้างจะโด่งดังเรื่องผ้าฝ้ายย้อมครามนะคะ แต่ว่าเนื่องด้ เนื่องด้วยโจทย์ของกองในวันรอบนี้อะค่ะเป็นสีขาว จิวก็เลยบอกพี่ ๆ เขาว่า เออ จิวขอสีขาวนะ แต่ว่าให้ทอเป็นลายที่ทางชุมชนทำได้เลย
อา อา
ค่ะก็เลยต้องซูมดู
นะคะ
detail หน่อยนะคะ แต่ว่าไม่น่าจะเห็น เพราะมันจะเป็นลายทอเล็ก ๆ เอง แต่มันก็เป็นสิ่งที่มาจากใจของจิว
นี่
แล้วก็มาจาก
ค่ะ
ใจของคนในชุมชนผู้ประกอบการทั้งหลายค่ะ
นะคะ แล้วผ้าก็คือ นุ่มแล้วก็เนียน ผิวสัมผัสคือหน้าใสมาก
อา
ๆ เลยนะคะ
ค่ะ ยังไงถึงจิวจะไม่เข้ารอบ จิวก็ฝากให้ติดตามเรื่องของผ้าไทยด้วยนะคะ แบบจิวอยากให้มันเป็นกระแสขึ้นมาจริง ๆ เพราะมันคือวัฒนธรรมของเราด้วย
ได้เลยค่ะ โอเค ขอบคุณมาก
<chuckles>
ๆ นะคะลูก
ขอบคุณค่ะ
เจอคู่รักที่แบบว่าน่าอิจฉามากเลยนะคะ พี่อ่านแล้วก็คุณจ๋า
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมมีลูกแล้วยังหน้าเด็กลงไปกว่าเดิมอีกอะ
เอาไม่เลย
โอ้ยก็
แก่ลงทุกวัน
ก็ก็ไม่อยากเป็นพ่อแม่ที่แก่อะฮะเพราะว่าลูกยังเด็กแล้วเรามีลูกเลทไง
ค่ะ
แต่คนนี้เขาสวย
เออ
ก็พยายาม
ขึ้นตลอดเลยนะ
ว้า
นิดนึงเหนือนิด
ย
เกินอายุเกินยี่สิบเก้าแล้วเหรอคะ
นึง
สามสิบสาม แล้วค่ะ คุณจ๋า
จริงเหรอพี่นึกว่าแบบเพิ่งเป็นเจเพศนะเนี่ย
แม่ไม่เชื่อ
โดนฉีดยาแล้วนะคะ อยากรู้ว่าวีรกรรมน้องพอตอนนี้คือแสบถึงขั้นไหนแล้วคะ
สวยจริงๆโอ้ย ก็ไม่วันนี้ไม่กล้าพามา เดี๋ยวเขาวิ่งไล่คนทั้ง
ใช่ใช่
อ่า
ทั้งสตูดิโอ
อ่ะถ้าถามว่าแสบสุดเหรอพี่เห็นว่าเขาชอบ
จะชอบคนอ่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเสร็จ
เห็นคนเยอะ
จริง ๆคือเขาชอบผู้หญิงแต่งหน้า
เขาชอบคนสวย
ๆใช่ แล้วเขาจะวิ่งไปเล่นกับทุกคน
ทาปากแล้วก็วิ่งเข้ามาก่อนเลย
ๆ ค่ะ
แล้วเขาก็จะไปจับตัวเขา
อืม
ค่ะ
จับตัวแต่เขาจะจับช้าๆนะเขาจะแบบค่อยๆ
จะแบบเนี้ย
แตะแล้วก็จะมองเหมือน
แสบ
ค่ะ
เหมือนขออนุญาตนิดๆอย่างเงี้ยแล้วก็
ไหมล่ะ
อา
ถ้าสมมติเราได้รับเขาได้รับความอนุญาตว่าก่อนเลยก่อนเลย
แล้วมีเนินอกไหมจบ
ว้ายตายแล้ว
เสร็จ จริง ๆจริง ๆ ก็เป็นแบบแต่เขาไม่ได้ทำแบบลามกอะไรนะแบบไม่แต่ว่าเขาแบบ
ค่ะ
แต่เขาก็จะทำแล้วเขาแบบจะหันมามองหน้ายิ้มๆแล้วก็แบบ
แล้วแกล้ง
ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะอย่างเงี้ย
เออเออ
เป็นตั้งแต่เด็กเลยฮะ
ค่ะ
สมมุติว่าเดินมา
เคยจับพี่บุ๋มไงปีแล้วอ่ะ
ถ้าผู้หญิงถ้าผู้หญิงสวยเขาให้อุ้ม
ค่ะ
แล้วถ้าผู้ชายเขาไม่ค่อยให้เล่นเนาะต้องใช้เวลา
ไม่ไม่ชอบผู้หญิง
แล้วหน้าที่ในการจับแมลงสาบนี่ก็คือต้องเป็นของคุณจ๋าไปตลอดชีวิตเลยหรือเปล่าคะ?
ก็คงเป็นอย่างนั้นน่ะ
คงตลอดชีวิตนะครับ <laughs>
คนนี้เขากรี๊ด
<laughs>
พลาดไปแล้วเขากลัวนะเขากลัวแต่เขาไม่ได้กลัวขั้น phobia อย่างพี่แค่นั้นเอง
กลัวแต่ทิชชู่
อ๋อ คือพี่อั๋นคือกลัวเลย
แต่พี่ แค่พี่รู้สึกว่ามันก็ไม่ควรจะอยู่ในบ้านแค่นั้นแหละ
พี่วิ่งเลยอ่ะ อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็จะต้องสำรองเอาออกไปได้
นะคะ ถามเรื่องเวที Tiffany ดีกว่า
ค่ะ
ถ้าจะบอกว่าคุณสมบัติของ Miss Tiffany ปีเนี้ย สาม ข้อสั้น
อ่ะ
ๆ เลย ควรจะมีข้ออะไรบ้างคะ?
อืมสวยมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
สวยต้องมี
ใช่ แล้วก็เป็นคนที่คิดเพื่อสังคม
คิดเพื่อสังคม
แล้วก็ต้องเป็นคน sharp
ชาร์ป
sharp ก็คือแบบขั้นไหวพริบดี sharp แล้วก็เนี่ยแหละเป็นแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
ไหวพริบเหรอคะ? อืม นะคะแล้วก็จองตัว เอ็ม ซี พิธีกรคนนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าคะ?
ถามว่าต้องจองไหมล่ะ
มันไม่ต้องจองอ่ะ มันไม่ต้องจองอ่ะ
<laughs> พี่ต้องอยู่ standby อยู่แล้วล่ะ
พอดีว่าโควิดนะเราก็ต้องประหยัดนิดนึง
แปลว่าพี่อั๋นจะไม่ได้รับค่าตัวแต่
เอาไม่ได้รับ
อ๋อตกลงตกลง
อย่างใด
ค่าตัว
ที่ใช้ผมนี่เพราะว่าแบบแค่ประหยัดเงินเท่านั้นเหรอ
ว้า
ไม่มองความ
เข้าใจไหม
ย
สามารถเลยเหรอ
ก็ให้คนอื่นเขาชมเรื่องความสามารถไม่ใช่เรา
<laughs>
นะคะ
ถ้าหากว่าถ้าหากว่าเราทะเลาะกันขอให้รู้ว่าเป็นเพราะเธอคนนี้เสียมนะฮะทุกคน
ว้าย จะบอกว่า สอง คนนี้เขาพบรักกัน ก็คือตอนที่เขาเป็น เอ็ม ซี ทำงานให้กันนะคะ
ใช่ใช่ก็ทำให้เจอกันครับ
นะคะ ขอบคุณมาก ๆเลยนะคะ
ก็เพราะมีทิฟฟานี่เนาะ
ใช
ใช่ใช่
่ ที่ Woodland
อ๋อเหรอที่วูดแลนด์
ถูก อ่าที่วูด
ใช่งาน
อ๋อที่วูด
แลนด์ที่วูดแลนด์เจอกันครั้งแรกนะที่วูดแลนด์
งานที่ Woodland นี่เห็นไหม ปอเปี๊ยะจำได้ เออ นะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ๆนะคะ พี่อั๋นพี่จ๋
ค่ะขอบคุณ
ครับสวัสดี
า
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นี่พูดจริงนะว่าทำไมไปทำอะไรมาสวยขึ้นอ่ะ
ว้าย ตายแล้ว คุณร้องยังไงคะลูก
สวัสดีค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กับปีนี้มี สามสิบเอ็ด หมายเลขค่ะ
เอางี้ถามความรู้สึกตอนแรกที่เรารู้ว่า คนที่ได้รอง หนึ่ง รอง สอง อะ สามารถกลับมาประกวดได้ รู้สึกยังไงก่อน?
นั่งดูไลฟ์สดวันนั้น อึ้งอึ้งสักพักหนึ่งแล้วก็พี่เก๋ก็ทักมา อ่ะยังไง
ยังไงก็คือเอากันไหม?
อ่ะยังไง เอออ่ะยังไงก็โทรไปเลยแบบว่าพี่พี่เลี้ยงหนูก็ถามว่าเขาถามตัวหนูเองเลยค่ะว่าหนูว่าอยากลงไหม
อา
หนูก็บอกไปว่าอยากลงค่ะอยากทำแบบตามเป้าหมายที่เราแบบว่าวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
อา อยากทำตามเป้าหมายหรือว่าอยากได้เงินรางวัลคะลูก?
เงินรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งถามพี่เก๋ได้เลยค่ะแบบตอนนี้คือแบบ
ให้ลูกสาวแบบได้ทำตามความฝันจริงๆ
ใช่ใช่
อยากได้อยากให้ลูกสาวทำตามความฝันหรือว่าผู้จัดการอยากได้รถคะ
อยากได้รถด้วยค่ะ
เงินรางวัลมันก็เป็น
เงินรางวัลมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าจริงๆอยากให้มันทำมันได้กลับมาทำมันก็ดีใจมากเลยแล้วต้องทำให้ได้นะคะฝากเชียร์ด้วยนะคะคุณแม่บอก
ได้เลย ถ้าเกิดว่าเห็นปอเปี๊ยะแบบว่า recap หรือ react แบบว่าอวยน้องขั้นสุดก็ไม่ต้องสืบนะคะ เพราะว่าเขาเซ็นให้ปอเปี๊ยะเรียบร้อยแล้ว
เงินเลย
เราเล่นไม่มีนะคะเราเล่น เรามีตำแหน่งรองหนึ่งช่วงท้ายเนี่ยกดดันไหมเหมือนขี่หลังเสืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่มีขี่หลังเสืออาจจะได้ขี่ต่อไปหรือว่าตกหลังเสือ
ว้ายแต่อย่าเอาตรงนี้มากดดันนะลูก
ใช่อย่าเอาตรงนี้มากดดัน
เอาตรงนี้
ว่ามันจะยิ่งทำให้เราเก็บตัวในแต่ละวันเราประกวดในแต่ละวันเนี่ยเราจะไม่
เราจะไม่สดใส
ใช่เราจะไม่สดใสแต่ละวันคือทำทุกวันเหมือนเรากลับมาประกวดใหม่อีกครั้ง
อืมตอนนี้ก็คือมดไต่น้องอยู่
หวานป๊อปหวานมาก
<laughs> มดไต่ยุงตอมแล้วนะฮะอยากบอกอะไรกับแฟนๆไหม
ก็ยังไงก็ฝากติดตามร็อกสำหรับการประกวดในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสาวงามอีก สามสิบเอ็ด คนนะคะ ยังไงก็ฝากทั้งตัวร็อกแล้วก็ช่อง พี พี Creative ด้วยนะคะ ถ้า
อ่า
ได้มีโอกาสแบบเขาเรียกว่าอะไรคะ อาจจะได้พาไปดู lookbook หรือว่าอะไรต่างๆ
ได้ไหม
นานา
ได้ไหม ได้ไหมคะ
สดอะไรอย่างงี้
commit แล้วนะคะ commit แล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วอยากรู้ว่าทีมเนี้ยยังเหมือนเดิมไหมพี่โจทำชุด พี่ป้อมฟาดหน้า
รอลุ้นปีอันเนี้ยมีแซ่บแน่นอนว่าจะเป็นพี่โจ้หรือจะเป็นแบรนด์ไหนที่แบบเอาเป็นว่าต้องเด็ดบอกเลยว่าเด็ด
อาจจะเป็นแบรนด์ที่แบบว่า
ที่แบบว่าที่กำลังแบบ ไม่รู้สิแต่ว่าเด็ด คุณปอเปียต้องกรี๊ด
ทีมนี้ก็คือจะส่งอีกแล้วนะคะ
ไม่มีวันหยุดวันหย่อนครับตอนนี้
ไหนบอกว่าถ้าเกิดว่าอินดี้ได้แล้วจะเลิกส่ง
บอกว่าอินดี้ได้มงใหญ่วันนั้นคือบอกว่ามงใหญ่เท่านั้นถึงจะเลิกส่งนางงาม
ทิฟฟานี่ก็ส่งด้วย
ส่งมาส่งครั้งแรกครับปีนี้ทิฟฟานี่ลองดูครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ส่งใครคะ
ส่งน้องป๊อปครับ
อ่าได้ทีมดีขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม ต้องรอดูนะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand เอามาเป็นประกันตรงนี้แล้วนะคะคุณผู้ชม ศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ศักดิ์ศรีมันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ทุกคนจับจ้องอยู่นะคะ
ขอบคุณครับ
กดเต็งแบบว่าเต็งหามนะคะ ได้เข้าคนสุดท้ายเลยรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ตื่นเต้น
หันมาแป๊บเดียวตอนแบบว่า ยี่สิบเก้า คนไปแล้วตอนนั้นเราสิ้นหวังยัง
ยังค่ะ
ยังเหรอ
แน่นอน หนูคิดว่าหนูต้องเข้า
หนูคิดว่าเขาจัดฉากมาที่เขาให้เข้าคนสุดท้าย
หนูไม่รู้สิหนูเหมือนหนูดูละครอ่ะแม่ ดูละครว่าตอนท้ายมันต้องเป็นเราแน่เลย
ต้องเด็ดใช่ไหมคนสุดท้ายต้องเด็ดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แม่
เออ
ดูแบบดูละครบ่อยไปอินไป
ตัดชุดยัง
ไปวัดพรุ่งนี้ค่ะ
ว้ายน้องบาร์ตี้นะคะคุณผู้ชม
ขออนุญาตไปร่วมกิจกรรมนะคะ
ขออนุญาตไปร่วมกิจกรรมนะคะ